สวัสดีค่ะ สวัสดีเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะ สัปดาห์นี้นะคะก็เป็นสัปดาห์ของหน่วยการเรียนรู้ใหม่นะคะ ก็คือหน่วยการเรียนรู้กินดีมีสุขนะคะครูกุ๋ยก็มีคำคล้องจองมาให้เด็กๆได้ท่องกันนะคะ แต่เด็กๆฟังครูกุ๋ยท่องก่อนนะคะ อาหารของฉัน แกงจืดข้าวผัด เป็นอาหารจานหลัก เสริมผลไม้และนมอีกหนึ่งรอบนะคะ อาหารของฉัน แกงจืดข้าวผัด เป็นอาหารจานหลัก เสริมผลไม้และนมเด็กๆลองท่องตามคุณครูนะคะ อาหารของฉัน แกงจืดข้าวผัด เป็นอาหารจานหลัก เสริมผลไม้และนม เด็กๆเก่งกันทุกคนเลยนะคะ ไปดูกันนะคะว่าอาหารที่มีประโยชน์คืออาหารอะไรนะคะ อะไรคะเด็กๆอาหารอันนี้ก็เป็นข้าวผัดนั่นเองใช่ไหมคะ ข้าวผัดมีรูปร่างเป็นยังไงคะ ค่ะ ข้าวผัดนะคะ รูปร่างก็จะเป็นเม็ดเม็ดเม็ดใช่ไหมคะของข้าวแล้วก็มีผักอยู่ในจานด้วยใช่ไหมคะมีไข่ด้วยใช่ไหมคะ มีประโยชน์ที่สุดเลยต่อไปค่ะ อะไรคะเด็กๆแกงจืดนั่นเองนะคะ แกงจืดมีผัก มีเต้าหู้ใช่ไหมคะ แล้วก็มีหมูหรือจะใส่ไก่ก็ได้ อันนี้ก็มีประโยชน์เช่นกันนะคะ เด็กๆทำให้เด็กๆร่างกายแข็งแรงใช่ไหมคะ ต่อไปค่ะ เก่งมากค่ะ นมนั่นเองนะคะ นมทำให้เด็กๆดื่มแล้วก็มีร่างกายที่แข็งแรงใช่ไหมคะทำให้เด็กๆสูงขึ้นใช่ไหมคะ อันสุดท้ายค่ะ ใช่ค่ะ ผลไม้ค่ะ ผลไม้จะช่วยให้เด็กๆมีร่างกายที่แข็งแรงใช่ไหมคะ และช่วยให้มีวิตามินซีเข้าไปในร่างกายทำให้เด็กๆไม่เป็นหวัดใช่ไหมคะและทำให้เด็กๆร่างกายแข็งแรงค่ะ เด็กๆก็ได้เรียนรู้แล้วใช่ไหมคะว่าอาหารที่มีประโยชน์อะไรบ้างนะคะ ให้เด็กๆนะคะ อัดคลิปบอกคุณครูว่าเด็กๆชอบอาหารอะไรนะคะ ที่ตัวเองชอบมากที่สุดเลย เพื่อมาแลกดาวคนเก่งกันนะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ